สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ดูขนาดชั้นนะครับ แล้วก็ขนาดโหลนะครับ ดูลักษณะของชั้นว่าชั้นเราลักษณะแบบไหนเป็นแบบตั้งตรงหรือแบบขั้นบันไดนะครับ และโหลเราจะมีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ มาเรามาเริ่มดูชุดที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ ชุดที่หนึ่งตัวไม้เป็นไม้สนนอกนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองนะครับ ชุดนี้จะพิเศษมีขากันล้มสองข้างเลยครับ ไม่พิงข้างฝาชั้นตั้งได้สบายเลย ด้านหลังนะครับ จะมีไม้กั้นโหลตกทั้งสามชั้นเลยนะ ดันเข้าไปสุดโหลเราไม่ตกไปด้านหลังแน่นอนนะครับ ชุดนี้ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับสี่สิบสองนิ้วนะครับ ด้านโชว์โหลนะครับ ลึกด้านในสี่นิ้ว สูงจากพื้นถึงสุดชั้นสามสิบหกนิ้วเลยนะ จะมาพร้อมกระโหลขนาดความกว้างสี่ลึกสี่สูงหกนะ จะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิล ก็จะเป็นไซส์ที่มาตรฐานเลยนะครับ วางโหลได้ชั้นละสิบใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมดสามสิบใบ พร้อมชั้นวางครบชุดตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็ เป็นชุดที่สวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยไปครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองตัวนี้จะเป็นลักษณะขั้นบันไดสองขั้นนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดเริ่มต้นนะครับ แต่ก็ได้โหลแบบเยอะๆเลยนะครับ ได้โหลถึงสิบใบเลย ตัวไม้เป็นไม้สนนอก เป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองนะ ขนาดความกว้างด้านหน้ายี่สิบเอ็ดนิ้ว ความลึกด้านในหกนิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นสิบห้านิ้วเลยนะครับ ชุดนี้มาพร้อมกระโหลขนาดความกว้างสี่ลึกสามสูงเจ็ดนะครับ เป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิลนะ ก็เป็นโหลไซส์มาตรฐานเช่นกันนะครับ วางโหลได้ชั้นละห้าใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมดสิบใบ พร้อมชั้นวางครบชุดตามภาพเลยนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นนะครับ ชุดนี้แนะนำเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดที่ต่อไปกันเลยนะครับ ไปครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดชั้นชุดที่สามกันนะครับ ชุดที่สามลักษณะตัวชั้นจะเป็นลักษณะขั้นบันไดสองขั้นนะ ชุดนี้จะติดหญ้าเทียมนะครับ ปูหญ้าเทียมทั้งสองชั้นเลย เพิ่มความสวยงามโดดเด่นนะครับตัวชั้นด้วยนะ ตัวไม้เป็นไม้สนนอก เป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้ายี่สิบเอ็ดนิ้ว ความลึกด้านในหกนิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นสิบห้านิ้วนะ มาพร้อมกระโหลขนาดความกว้างสี่ลึกสามสูงเจ็ดนะ เป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนาสามมิลนะครับ ก็จะเป็นโหลไซส์มาตรฐานเลย วางโหลได้เลยชั้นละห้าใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมดสิบใบ พร้อมชั้นวางครบชุดตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็ เป็นชุดเริ่มต้นที่สวยงามอีกหนึ่งชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยครับ ไปครับ มาครับ แล้วก็มาถึงชุดที่สี่นะครับ ชุดที่สี่ตัวชั้นจะเป็นลักษณะขั้นบันไดสาม สามขั้นนะ ตัวไม้เป็นไม้สนนอก เป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองนะ ด้านหลังจะมีไม้กั้นโหลตกโหลพิงเข้าไปสุดโหลไม่ตกนะครับ เวลาเป็นขั้นบันไดตัวชั้นก็จะวางโหลก็จะเสมอ โหลจะไม่เกยกันเลยนะครับ สักชั้นเดียวเลยนะ ขนาดความกว้างด้านหน้า สิบสาม นิ้ว ความลึกด้านใน เก้า นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น สิบเก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมกับโหลขนาดความกว้าง สาม ลึก สาม สูง หก นิ้วนะครับ เป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา สาม มิลนะ เป็นโหลไซส์มาตรฐานเลยนะครับ ชุดนี้วางโหลได้ชั้นละ สี่ ใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด สิบสอง ใบ พร้อมชั้นวางครบชุดตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดเริ่มต้นที่สวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยไปครับ มาครับ แล้วเราก็มาถึงชุดที่ห้านะครับ ชุดที่ห้า ชุดนี้จะเป็นชั้นลักษณะขั้นบันไดห้าชั้นเลยนะครับ ก็จะชุดนี้จะติดไฟ แอล อี ดี ด้านล่างนะ ไฟจะอยู่ด้านล่างของโหลนะครับ ทั้งห้าชั้นเลย ส่องความสว่างไสวเห็นตัวปลาได้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวไม้เป็นไม้สันนอก เป็นไม้เนื้อแข็งโดนน้ำได้ปกตินะครับ ไม้ไม่ยุ่ยไม่พองเลย ชุดนี้ขนาดความกว้างด้านหน้า สามสิบสี่ นิ้ว ความลึกด้านใน ยี่สิบ นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น สี่สิบ นิ้วนะครับ จะมาพร้อมกับโหลขนาดความกว้าง สี่ ลึก สี่ สูง แปด นะ จะเป็นกาวซิลิโคนสีดำกระจกหนา สาม มิลนะครับ ชุดนี้เวลาเป็นชั้นแบบขั้นบันไดก็จะเรียงเสมอกันเลย โหลจะไม่เกินเลยสักชั้นเดียวนะครับ เพิ่มความสวยงามมากขึ้นเลย จะวางโหลได้ชั้นละ แปด ใบ ได้โหลไปเลยทั้งหมด สี่สิบ ใบ พร้อมชั้นวางครบชุดตามภาพเลยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่สวยงามอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ผมก็พาเพื่อนมาชมรีวิวชุดชั้นทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ หากเพื่อนชอบชุดไหนชุดไหนสวยก็คอมเมนต์ติชมมันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามาดูชั้นวางโหลปลากัดสวยๆกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน